สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นเช้าเหมือนวันไปทำงานปกตินะคะ เพราะว่าเราจะพาลูกหมาน้องมันนี่ไปฉีดวัคซีนค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบตื่นขึ้นมาทำงานบ้านค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่เราตื่นขึ้นมาวันนี้เรามาหุงข้าวค่ะทุกคน หุงข้าวทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เราจะมาเล่าในส่วนของเราให้ฟังนะคะ ปกติแล้วเนี่ยการหุงข้าวเนี่ยในเวลาเราซื้อหม้อหุงข้าวมาเนี่ยเขาก็จะแถมถ้วยใช่ไหมคะ ถ้วยตวงข้าวมา แล้วก็เวลาเราตักถ้วยตักข้าวใส่ถ้วยแล้วเนี่ยแล้วเราก็เทใส่หม้อนะคะ หม้อด้านในของหม้อหุงข้าวเนี่ยตักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปล้างซาวน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำในปริมาณขีดที่เขากำหนด เขาก็จะมีขีดกำหนดว่าเราใส่กี่ถ้วยต้องใส่น้ำประมาณปริมาณเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมคะ เราไม่เคยทำแบบนั้นเลยค่ะ เราใช้นิ้วมือค่ะ นิ้ววัดหนึ่งข้อค่ะ จากบริเวณจากข้าวจนถึงน้ำนะคะ ขึ้นมาหนึ่งข้อนิ้วค่ะ จะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะคะ เราใช้วิธีนี้ตลอดค่ะ ได้ผลกับทุกหม้อค่ะ และแล้วเราก็มารับน้องมันนี่ไปที่คลินิกค่ะ น้องยังไม่รู้นะคะว่าวันนี้เราจะพาไปไหนนะคะ เราบอกน้องว่าเราจะพาน้องไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวแป๊บๆน้องดูตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ดูใส่ซื่อบริสุทธิ์งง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 วยงวยนะคะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ออกจากบ้านค่ะ นอกจากไปรับวัคซีนนะคะ ปกติอยู่ที่บ้านตลอดเลยค่ะ น้องก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะวันนี้จะไปไหนนะ น้องก็มองทางตลอดเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่ลำพูสัตวแพทย์ เราพามาน้องมาร้านนี้ประจำเลยนะคะ น้องเราเลี้ยงน้องหมาเนี่ยกี่ตัวกี่ตัวเราก็พามาร้านนี้นะคะ ร้านนี้คุณหมอให้มาฉีดวัคซีนตามกำหนดค่ะ น้องมันนี่มาฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะคะ วันนี้ก็ฉีดเรียบร้อยแล้วน้องมันนี่ก็ขึ้นมาบนรถค่ะ ก่อนที่จะลงไปนะคะ เราต้องบอกน้องมันนี่คุยกับน้องมันนี่ก่อนว่า วันนี้หนูต้องมาฉีดวัคซีนนะคะ หนูอย่าดื้อนะคะ แล้วหนูก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ก่อนน้องจะลงรถนะคะ น้องกลัวค่ะ ไม่อยากลงไปนะคะ เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นลูกหมาที่อยู่คลินิกคุณหมอนะคะ เป็นพ่อของน้องมันนี่เองค่ะ น้องมันนี่นะคะ ก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนก็รู้สึกว่าน้องดีดนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องอาจจะรู้สึกเจ็บหรือคันที่วัคซีนฉีดที่หลังนะคะ ต้นคอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วเราก็มาถึงบ้านค่ะ แม่ก็เลยเอาของดีให้ค่ะ กลับมาจากงานกฐินนะคะ ได้ของดีมาค่ะ มีพระนะคะ แล้วก็ผ้ายันหรืออะไรสักอย่างนะคะ เราเอาห้อยไว้ในรถนะคะ แล้วเราก็กลับมาที่บ้านค่ะ มาเจียวไข่ค่ะ ทำกับข้าว วันนี้ก็ประมาณประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ เราเพิ่งได้จะทานข้าวมื้อแรกนะคะ ก็มาเจียวไข่ค่ะ ไข่ชะอมค่ะ วันนี้ทำไข่ชะอมทานกับน้ำพริกกะปินะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งกระทะอยู่เหมือนเดิมค่ะ เราใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้มันติดกระทะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เรามีสเปรย์นะคะ ที่เป็นหัวสเปรย์น้ำมันฉีดแบบนิดหน่อย เวลาเราเจียวไข่ แต่ตอนนี้หัวสเปรย์มันใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ก็เลยต้องใช้วิธีการนี้แทนนะคะ แล้วเราก็เจียวไข่ค่ะ เจียวไข่ไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็พอมันสุกนะคะ เราก็ พลิกกลับด้านค่ะ เพื่อนๆคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เจียวไข่กลับด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมตำน้ำพริกกันค่ะ วันนี้นะคะตำน้ำพริกกะปิง่ายๆเลยนะคะ ก็มีส่วนผสมของพริกกระเทียมนะคะตำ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 ให้แหลกพอประมาณนะคะ ของเราไม่ต้องแหลกละเอียดนะคะ เราชอบแบบแหลกพอประมาณ เราก็ตำตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมลงไปค่ะ น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรสนะคะ น้ำตาลวันนี้เราใส่ทั้งน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนหนึ่งอย่าง เมนูของเราอ้อไม่ใช่สิ เป็นเมนูที่สองแล้วกับไข่เจียวชะอมนะคะ อันนี้เป็นเมนูแรก เมนูที่สองนะคะ และเมนูสุดท้ายนะคะ แกงเผ็ดเราได้จากงานบุญกฐินค่ะ หลังจากไปทำบุญมาได้ แกงเผ็ดมาจากงานบุญกฐินหนึ่งถุงค่ะ ก็เลยเอามาทานกับเป็นมื้อเช้านะคะ ทำเมนูเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีเมนูอะไรทานกันบ้าง หรือว่าช่วงนี้ออกไปทำงานบุญกฐินกันเยอะ เพราะว่าแถวบ้านเรานะคะ งานบุญกฐินแต่ละวัดนี่ติดๆกันเลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน